เอาครับ วันนี้เราจะพาไปชมกับบ่อน้ำพุร้อนนรกทั้งเจ็ดบ่อแห่งเมืองออนเซ็นนั่นคือที่เมือง beppu โดยเราจะเริ่มต้นกันที่สถานี beppu นะครับสำหรับการมาสถานี beppu สามารถนั่งรถไฟตรงจากฮากาตะใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงได้ หรือว่าถ้ามาจากยูฟูอินก็สามารถนั่งรถบัส หรือว่ารถไฟมาได้เช่นกัน เมื่อมาถึง beppu นะครับหน้าสถานีก็จะเจอกับรูปปั้นคุณลุงที่กำลังมีเด็กห้อยอยู่ด้านหลังนี่ ถ้าเจอรูปปั้นนี้ก็บอกเลยว่ามาถูกสถานีแล้ว แล้วก็ที่หน้าสถานีก็มีออนเซ็นมือด้วย ก็อย่างที่บอกนะว่าที่นี่เป็นเมืองแห่งน้ำพุร้อนเมืองแห่งออนเซ็นข้างหน้าสถานีก็เลยมีที่แช่ออนเซ็นมือใครมาปวดเมื่อยปวดมือก็มาแช่ออนเซ็นก่อนได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะไปกันที่ Tourist Information เพื่อทำการซื้อ voucher สำหรับเข้าตัวของบ่อน้ำพุร้อนทั้ง เจ็ด บ่อ เราสามารถซื้อจากที่สถานี beppu ก่อนได้เลย แล้วก็อย่าลืมซื้อตั๋วรถบัส เพื่อสำหรับนั่งรถบัสบุฟเฟ่ฟรีรอบ beppu หนึ่งวันได้ด้วยสำหรับคูปองนี้จะยังไม่สามารถใช้เข้าที่บ่อน้ำพุร้อนได้นะครับ ตัว voucher นี้จะต้องไปแลกตั๋วจริงกันที่หน้าบ่อก่อนนะครับ แต่แนะนำให้ซื้อไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อตั๋วที่หน้าบ่อจะใช้เวลานานเพราะคนเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเรามี voucher เราจะมี fast lane ไปแลกได้แบบง่าย ๆ เลยสำหรับบ่อแรกที่เราจะไปดูกันก็คือบ่ออุมิจิโกกุจุดเด่นเลยคือเป็นสีฟ้าโหสวยงามมาก แล้วก็บ่อใหญ่มากนั่นเอง นอกจากนี้ที่บ่อนี้ก็ยังมีจุดแช่ออนเซ็นขาให้ด้วย ก็ใครมาก็ลองมาแช่ได้นะ แนะนำให้เตรียมผ้าผืนเล็กมาสำหรับเช็ดขาก่อนขึ้นด้วยก็ดีนะฮะ แต่ถ้าไม่มาก็มีขายเหมือนกันแล้วเราก็ไปกันที่บ่อต่อไปนั่นก็คือบ่อโอนิอิชิโบสึนะครับ เป็นบ่อโคลนสีเทาเข้มเดือดปุดๆแบบนี้ ซึ่งเขาบอกว่าที่มันชื่อโอนิชิโบสึมันแปลว่าพระหัวล้านก็หน้าตาที่มันปุดๆก็เหมือนพระหัวล้านหรือเปล่าก็ดูกันนะฮะและบ่อต่อไปที่จะไปกันก็คือบ่อคามาโดะจิโกกุนั่นเอง จุดเด่นของบ่อนี้ก็คือมีรูปปั้นยักษ์ตั้งอยู่นี่เอง บ่อนี้ก็เป็นบ่อสีฟ้าคล้ายๆกับบ่อแรกนะฮะ แต่ว่ามีจุดพิเศษก็คือที่นี่มีน้ำออนเซ็นให้ดื่มด้วย ราคาแก้วละ สิบ เยนก็ลองมาดื่มกันดูนะฮะสำหรับบ่อต่อไปยินดีต้อนรับกลับสู่ประเทศไทยนี่คือฟาร์มจระเข้สามารถอ้าวไม่ใช่นะนี่คือบ่อที่สี่นะฮะชื่อว่าบ่อโอนิยามะจิโกกุแล้วก็บ่อนี้ไม่มีอะไรมากฮะนอกจากจระเข้มหาศาลที่แบบโหเยอะมากก็ใครไม่ชอบจระเข้ก็ก็ข้ามบ่อนี้ไปได้นะฮะบ่อต่อไปชื่อว่าบ่อชิราเกะจิโกกุนะเขาบอกว่าบ่อนี้น้ำนี่จะเป็นสีขาวขุ่นเหมือนนมนะฮะแต่มาดูแล้วมันก็ออกเขียวๆนิดหน่อยสำหรับบ่อต่อไปที่ไปกันก็คือทัสึมากิจิโกกุนะจุดเด่นของบ่อนี้คือว่าจะมีน้ำพุร้อนพุ่งขึ้นมาทุกๆประมาณ สามสิบ นาทีนั่นเองนะฮะก็ใครมาก็มารอดูน้ำพุร้อนที่มันจะพุ่งพวยพุ่งขึ้นมาตรงนี้ได้นะฮะสำหรับบ่อสุดท้ายที่เราจะไปกันนั่นก็คือบ่อชิโนเกะจิโกกุฮะที่นี่คือบ่อนรกเลือดเพราะว่าสีมันจะแดงกล่ำเหมือนนรกเลือดจริงๆนั่นเองนี่ก็คือบ่อนรกทั้งเจ็ดบ่อของ beppu นะฮะสำหรับใครที่มาเที่ยวฟุกุโอกะก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่ beppu กันด้วยนะครับ